สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือมานำเสนอมีดที่สร้างจากเหล็ก ตลับลูกปืนนะครับผม เป็นตลับลูกปืนเจแปน สร้างเป็นมีดบ้องนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ เล่มที่ 1 ความยาวนะครับ อยู่ที่ 9 นิ้วนะครับผม สันประมาณ 7 มิลนะครับผม กว้าง 1.7 นะครับ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ เป็นด้ามพับบ้องนะครับ ด้ามพับบ้องก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าด้ามไม่มีแตกนะครับผม ฟันง่ายนะครับ จับง่ายไม่มีแตกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องด้ามหลุดเนาะนะครับ ราคาเพียงเล่มละ 850 บาทครับ เล่มที่ 2 ยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ กว้าง 2 นิ้ว สัน 7 มิลนะครับผม ด้าม 5.5 นิ้วนะครับผม ออกแบบมาสำหรับการฟันซอยโดยเฉพาะเลยนะครับ ได้หมดครับ ราคาเล่มละ 900 บาทครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เป็นมีดทรงโต้นะครับ หรือนะครับปลายตัด หรืออาจจะเรียกว่าแรมโบ้ก็ได้นะครับ ยาว 12 นิ้ว กว้าง 2.2 สันประมาณ 8 มิลนะครับผม ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะครับ ราคาเล่มละ 1,000 บาท ทุกเล่มเสือทำฝัก PVC ให้นะครับผม ฟรีพร้อมส่งเลยนะครับ ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับ เชิญชมความคมครับผม เล่มที่ 1 ครับ สวบ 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 9 นิ้วนะครับ 20 นิ้วครับ สวบ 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 เล่มสุดท้ายปลายตัดหรือว่าแรมโบ้นะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม สนใจนะครับ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ตลับลูกปืนสร้างมีดบ้องนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ